ครับพี่น้องครับบั้งแรกแหกหมานนะครับมาฮอดมาถึงแล้วนะครับขึ้นฐานแล้วนะครับ
ไฟน้ำมันไฟขึ้นฐานนะครับ
ทีมงาน ทรัพย์สุวรรณนะครับ
ตอนนี้บั้งไฟบั้งแรก
บั้งแรกแหกหมานนะครับทรัพย์สุวรรณครับ
บั้งต่อไปก็คงจะบ่เสียเวลา กับทีมงานทิวากร ขึ้นฐานนี้ทรัพย์สุวรรณนะครับเด้อนะครับ ทรัพย์สุวรรณ นำโดยไปทุกฝ่ายทุกคณะครับโดยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพตลอดงาน บางแรงนะครับได้รับเกียรติจากทีมงานทรัพย์สุวรรณ เตรียมบอกกล่าวเจ้าที่สถานเป็นที่เรียบร้อย ความปลอดภัยของพี่ของน้องครับ ขณะเราฐานจุด
เอาละครับพี่น้องครับทรัพย์สุวรรณนะครับบั้งแรกนะครับ เกิบ90นะครับ หมวก20นะครับ ลุ้นกันชมกันแล้วครับผลงานที่สดใสสาบสาวนะครับทรัพย์สุวรรณครับ
ที่เรียบร้อยนะไกลๆจะมีเวลาหลายๆกับทีมงานบางแรกเปิดหัว ขอทีมงานทรัพย์สุวรรณบวกเทพร่มเท่าจงโชคดี3 2 1 ไป
ไปไปที่รี่เลยนะครับ ไปได้นะครับพี่น้องครับ ที่รี่เลยนะครับ
องศาดีเยี่ยม
ทรัพย์สุวรรณนะครับ
ทิศทางดีเยี่ยมนะครับเทพร่มเท่า
ล่างไปล่างไป
ต่อไปครับหลวงโตเขาเด้ รู้สึกว่าองศาดีเยี่ยมนะครับทางจุดมาหนักเลยครับ สภาพแบบนี้ก็คงจะ
ใช่เครื่องเสียง
ผมมือว่าเนาะเครื่องเสียงนี่ผม ยามันอยู่กล่องได้ไง
โยกลากเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
สวยงามเหลือเกิน ต่อไปเปิด
ไฟเปิดแล้วนะครับ
การยังคิดมาโดยปลายหางว่าง
ครับรอลุ้นหางนะครับ
กันนะครับ ทีมงานเดียวนะครับไป ตัวรับสัญญาณมา
ตามมาลุ้นกับทีมงานทรัพย์สุวรรณนะครับ
ยายอาจจะ
เอ้ยสุดยอดครับนี่ครับ สีเสือไม้นะครับ ของไอ้เล่านะครับทรัพย์สุวรรณนะครับปีนี้ครับ
แต่มันมีเมฆนะเมฆก็เลยสบายมาก
มันหมานนะครับปีนี้ อ๋อเดี๋ยวทรัพย์สุวรรณครับ
หนานี่มันหนาห้อนทันเลย
จะรูปอะไร โอเคครับ น้องไม้ครับปีนี้ครับ
165แล้วนะครับ
นี่ครับ
อยู่ในการรอค้นหา
ตะกี้ไอ้แล้วก็อยู่ค่ายสอพรพิมลนะครับ ปีนี้แยกตัวออกมานะครับ
ตกไกล มีที่การค่า
ครับทีมงานทรัพย์สุวรรณนะครับ
ถือว่าองศาดีแล้วก็ทิศทางดีนะครับ
180ผ่านไป
180 พันไปแล้วนะครับ
กับ11กล้อง
ครับยังไม่ได้เห็นนะครับตอนนี้นะครับทีมงาน
เดี๋ยวนะครับ 115
กำลังลุ้นอยู่นะครับ250ไปพันไปแล้วนะครับ ยังไม่เห็นหางนะครับตอนนี้นะครับ
พอทันลุดท่านรอด
ทีมงานทรัพย์สุวรรณนะครับ สีเสือไม้นะครับ ปีนี้
มันเป็นในก่อนน้ำนี่ละ
ครับ บังแรกของเพิ่นนะครับ บังแรกของบล็อกเลยนะครับเปิดบล็อกไม้เลยนะครับพี่
ตากล้องขึ้นเขานี้ละ
โดนละเม็ด
นี่ครับบังไฟครับพี่น้องครับนี่ครับ
หัวมันต้องขึ้น
ว่าเงินดอกมันก็ไปได้เบิดนั่นแหละของมันเข้าตะวันตกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องเบิ้งนกบินอยู่นั่น
เบาเป็นเบาเลยนะครับ นี่นะครับ
ด้านใต้มือนกกำลังตกมานะครับแล้วก็มีนกตัวหนึ่งบินนั่นพี่น้องนกตัวสุดท้ายอยู่ใต้นก
เบาเป็นเบานะครับพี่น้องครับ ทรัพย์สุวรรณนะครับ เบาเป็นเบานะครับ
335กับพันแล้วนะครับ เดิน
สวยงามนะครับ
มาเบิ่งว่า บางแรกก็มาเบิ่งเลข85ไปหา90นะครับแน่นอนของเขาหน่อยรอดเนาะ ใจน้ำอาจารย์ตางนะครับ
ยวง
50ผ่านแบบ
10 พันไปแล้วนะครับ
ยอดเยี่ยมเหลืองหางขาวทรัพย์สุวรรณในงามเทพล่มเข้า
สบายสบายนะครับ นี่ครับ แตะไปไม่แล้วนะครับ
ยังคงทำเวลาเลยครับ ตามลงมา ตั้ง375
375ครับ